สวัสดีครับไมโคร วันนี้พามาที่ไหนเนี่ย
วันนี้เปิดหมวกแล้ว
เปิดหมวกแล้วนะโอ้โห
วันนี้พามากินต้มยำหัวปลาเมียพารวย
ร้านนี้อร่อยนะ
นี่สุดยอดเลยครับ
เนี่ยมาชี้ดูหน่อยเนี่ยร้านนี้เลยเนี่ย
อร่อยมาก อร่อยมาก
ร้านข้าวต้มหัวปลา
เมียพารวยเจ้าเก่า
ร้านต้มยำหัวปลา
เมียพา
เมียพารวยเจ้าเก่า
เจ้าเดิม
นี่ครับ เจ้าเดิมเลยนะ
20 กว่าปี20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้ว
ใช่
ปกติตอนนั้นเปิดอยู่จุดไหนนะ
ขายถูก ลาดพร้าว64
ลาดพร้าว64
เอ้ยไม่ใช่วิภา64
อ๋อ
เออวิภา
อยู่ที่วิภา 64
64 แล้วก็ย้ายมานี่
อ๋อแล้วก็ย้ายมานี่เนาะ
ถูกมาก ข้าวฟรีน้ำฟรี ต้มหัวปลาถ้วยละ60 บาท
ก็เลยแวะมาเป็นลูกค้าประจำอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับท่าน
ใช่มาประจำเลย60 บาทข้าวน้ำฟรี
โอ้โห
บางทีมีเบียร์ฟรี
60 บาท
เออ
มีข้าวฟรีน้ำฟรี
ใช่ใช่โคตรถูกเลยโอ้โห
โอ้โห
มีต้มยำ
แน่นอนเลย
หัวปลาเก๋า ปลากระพงปลาแซลมอน
โอ้โห
ปลาเก๋าจะแพงกว่าเพื่อนนะ
โอ้
100 บาท
ตอนนี้อยู่จุดไหนครับตรงนี้
ตอนนี้อยู่จุด ระหว่างปั๊มปตทเจฟซี่กับปั๊มเอสโซ
ปั๊มเอสโซ
ก่อนถึงเซียร์รังสิต
ตอนนี้เรามาจากฟิวเจอร์รังสิต ฟิวเจอร์รังสิต
เซียร์รังสิตดิ
ไม่หมายถึงถ้าเรามาจากเส้น
อ่า
ฟิวเจอร์รังสิต
ใช่
แล้วก็เลาะมาเรื่อยเลยก็จะมาเจอปั๊มปตทนะครับอันแรกระหว่างปั๊มปตทกับปั๊ม
มาเรื่อยๆเรื่อยๆ พอ
เอสโซเนาะติดกันอยู่ระหว่างตรงกลางเลย
เอสโซ ใช่ใช่เราก็จะมากินวันนี้จะมากินที่นี่แหละ
นี่ของเราจะอยู่ระหว่าง
อร่อยมากแล้วก็ถูกมาก
อยู่ระหว่างตรงกลางอร่อยอร่อยแล้วก็ถูกด้วยนะครับผม
เออ
ถูกมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวพาไปกิน
อ่ะพาเข้าไปดูด้านในหน่อยพาเข้าไปดูด้านในหน่อยนะครับ ว่าการผลิตเขายังไง ดูลูกค้า
ดูลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนี่คือ
ครับ นี่ครับ การผลิต
นี่
มาดูเชฟใหญ่เลยนะสวัสดีครับเชฟใหญ่
ค่ะสวัสดีค่
ใหญ่เชฟใหญ่
เนี่ยเชฟใหญ่ครับนี่ครับ
ะ
บอกไปดิ
เจ้าของแล้วก็เป็นเชฟใหญ่เลยนะตอนนี้
ใช่
มาเปิดได้นานอย่างที่นี่
อ๋อย้ายมาอยู่ตรงนี้เพิ่งได้3 เดือนค่ะ
3 เดือนนะโอเคเลยตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มรู้จักแล้วนะบอกสถานที่ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ของเรา
แต่ก่อนขายอยู่หลักสี่ประมาณ20 ปีอะค่ะ
อ๋อ
พอดีลูกค้าเก่าๆตาม
ของเรา อร่อยและไม่แพงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยและไม่แพง
ลองทำดู
แน่นอนมากเลย
ท
ค่ะ
อ่ะผลิตมา
อ๋อ
ำดู
ผลิตมาเลยผลิตมาเลยตอน
มีปลาแซลมอนนะคะแล้วก็มีปลากระ
ปลาแซลมอน
อันจะกินอะไร
พง
แซลมอนชามเท่าไหร่แซลมอน
แซลมอนซะไอชามเล็กอะ60 บาทค่ะ
อ๋อชามเล็ก60 บาท
ค่ะ ถ้วยใหญ่ก็80
ครับ
กระพงขาวก็80
มันมีอะไรแนะนำเนี่ย
ก็มีปลาเก๋าถ้วยละ100ค่ะปลาเก๋า
ปลาเก๋านี่จะแพงใช่ไหม
แพงค่ะ
ถ้าปลากระพงล่ะ
ปลากระพงก็ไม่แพงมากก็ถ้วยละ80 บ ค่ะ
อ๋อปลากระพงอ่ะน่าสนใจนะจริงๆก็เคยกินปลา
ค่ะ
อ่า
กระพง
อ่า
เคยกินปลากระพง
เดี๋ยวเราจะกินปลากระพงปลาเก๋าวันเนี้ย
กินปลากระพงดูครับชิมปลากระพงดู
ได้ น้ำใสน้ำข้นค่ะ
เอา
น้ำใสน้ำข้นท่าน
เอาน้ำใส
น้ำใสปลากระพงน้ำใสเอาลองผลิตดู
อ่า
จะดูการผลิตหน่อยครับ
เดี๋ยวเรา แป๊บนึง
จะนั่งกินอะไรเนี่ยมัน
ครับ นี่ครับหัวปลา
ผักสด ผักสดสดสดทุกวัน
สดๆเลยนะครับ
เราเก็บทุกวันไง
อันนี้ปลาอะไรนะที่อยู่ในหม้อตอนนี้
ปลาแซลมอนค่ะ
แซลมอนนะครับแซลมอนนี่ครับแซลมอนร้อนๆเลยนะครับร้อนๆเลย เราแน่นอนเลยนะครับปลาแซลมอน นะครับวันนี้จะมาชิมเลยนะครับวันนี้จะมาชิ
นี่จะเป็นน้ำข้นนะคะ
มที่นี่เลย อ๋อนี่น้ำข้นเนาะ
ค่ะเดี๋ยวน้ำใส
น้ำข้นน้ำข้น น่ากลัวน่ากินมากเลยน้ำข้น นี่ครับ
นี่คือน้ำข้น
เราจะไม่หวงเครื่องด้วยนะครับนี่ครับเครื่องแน่นอนมากเลย เดี๋ยวรอชิมนะครับรอชิม นี่นะครับร้านต้มยำหัวปลา เมียพารวยเจ้าเก่านะครับนี่ครับ ด้านโน้นก็จะเป็น ฟิวเจอร์รังสิตนะครับ ถนนฟิวเจอร์รังสิต เราก็ดิ่งมาเลยก็จะมาเจอปั๊มปตท.นะครับปั๊มปตท.ในระหว่าง ติดกับปตท.ตรงนี้ก็จะเป็นร้านข้าวต้มหัวปลานะครับ เลยไปก็จะเป็นปั๊มอีกปั๊มหนึ่งคือปั๊มเอสโซนี่ครับเราจะอยู่ระหว่างกลางเลยนะครับผมจะอยู่ระหว่างกลาง มาชิมกันได้นะครับอร่อยมากเลยแล้วไม่แพงด้วยครับไม่แพง อร่อย ตอนนี้ไมโครมารออยู่ที่ร้านข้าวต้มหัวปลานะสุดยอดมากเลยข้าวก็ตักฟรีนะครับข้าว ตักฟรีนี่ครับ ร้านต้มยำหัวปลาเมียพารวยเจ้าเก่า
เจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม
เจ้าแรก 20 กว่าปี
ข้าวตักฟรีเลย ตักกี่จานก็ได้ใช่ไหมจนอิ่มใช่ไหม
ใช่ จนอิ่ม
จนอิ่มเนาะแต่ค่อยๆตักไม่ใช่ตักให้มันเหลือมันหกเรี่ยราดอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันเหลือก็เสียดายไง
เสียดายใช่ใช่เราอย่าให้มันเหลือ
เออ
เผื่อแผ่คนอื่นเขา ตามมารยาทเนาะตามมารยาท
เออ
โอเคเลยเดี๋ยวจะมาชมไมโครตอนชิมนะครับว่าจะแซ่บขนาดไหน ว่าจะแซ่บรอแป๊บนะครับรอแป๊บรอแป๊บ
ได้แล้ว คนมันเยอะคนมันเยอะ
ครับคนเยอะนะครับวันนี้ประชากรก็เข้ามาเรื่อยๆเลย การกินนะครับเนี่ยของเสี่ยไมโคร
อร่อยมาก
เสี่ยตึง เสี่ยตึงอ่ะเสี่ยตึงโอ้น่ากินมากเลย
ๆอืม
อันนี้ ต้มยำ ปลากระพงนะหัวปลากระพง
ต้มหัวปลา ต้มหัวปลากระพงต้มหัวปลาเก๋า
หัวปลากระพงนะครับนี่หัวปลาเก๋าใช่ไหมนี่หัวปลาเก๋า
นี่
หัวปลาเก๋าแล้วนี่อะไรนี่
นี่พริกทอด
อันนี้พริกทอดนะครับ
ใช่
เมนูของความอร่อยเลยจะอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
หอม
นี่เอาชิมให้ดูหน่อยดิ มันแซ่บขนาดไหน เวลากินยังไง
ใส่เข้าไปนิดนึงนะ
ใส่อย่างนี้เลย
หอม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อันนี้ต้องมีการชิมแบบนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่มันร้อน มันจะลวกปากอ่ะ
ครับ
โอ้โห
โอเคโอเค
โคตรอร่อยเลยว่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยมีสามโลกเลย แน่นอนมากเลยหัวปลาเนื้อนะ
หัวปลาก็ตักกันอย่างนี้เลยนะเนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ยโอเคเลยล้วนๆเลย
เนื้อปลา เนื้อปลานะ โอ้โห 60 บาท
อันนี้ช่วงคอมันเลยนะเนี่ย
ใช่60 บาทนะพี่น้อง
60 บาทนะเนี่ย60 บาทแล้วมีข้าวฟรีด้วยนะเนี่ย
ใช่โอ้โห ใช่ข้าวก็ฟรี
ข้าวก็ฟรีด้วยนะครับผมเนี่ย
ต้องกลับออกมาข้างนอกก่อน
เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้กันแล้วกันนะครับลงเบอร์โทรไปด้านล่างเลยลิงก์ด้านล่าง
หอม
แซบแซบแซบ แซบครับ แซบ
น้ำมะตูม
น้ำมะตูมอ๋อกินน้ำมะตูมด้วยแกล้มด้วยน้ำมะตูม
ใช่ ใช่
โอ้ ก้อนใหญ่เลยครับเนี่ยอลังการปันลึก แล้วก็มีส้มตำเราก็มีเนาะมีหลายอย่างเนาะ
ใช่ ได้
ที่เรามีทุกอย่างครบทุกอย่างครบทุกรส ให้กี่เปอร์เซ็นต์ความอร่อยครับท่าน
คะแนนเต็ม10ก็ให้150
ให้150ให้เกินอีกเนาะ
ให้เกินอีก
ให้เกินอีกโอ้
ให้เกินไป 140เลย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
โหมันอร่อยมาก
เฉพาะความถูกความอร่อย
ใช่
ความเก๋าของปลาเก๋าเนี่ย
ถูกมากอ่ะนี่
โอเคเลย
โอ้ พริก
ได้เลยแล้วก็มีแถมข้าวอีกโอ้โห
ทอด
อลังการครับ
อืม
แวะมาเลยนะครับ จำเบอร์ได้ไหมล่ะบอกเบอร์สักรอบ
เบอร์โทรศัพท์
อ๋อเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างเลยนะครับนี่อยู่ข้างล่างนี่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 
094 นู่น ได้ add ไลน์ได้เลย
add ไลน์มาได้เลยนะครับโอเคโอเค เรียบร้อยแล้วนี่ครับ ปลาเก๋านะนี่ อันนี้ปลาเก๋าปลาเก๋าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
เป็นแบบนั้น
จะเป็นขยุกขยิกอะไรเงี้ยปลาเก๋าแท้เลยนะนี่ครับ
ใช่ค่ะปลาเก๋าแท้เลยค่ะ
ต้ม
นี่ค่ะ
ดูหน้าคนก็ปลา
นี่
ปลาเก๋า
เก๋าอะกระดูกนี่
นี่นี่นี่ปลาเก๋า
นี่ครับ
ดูหน้าคนสิเก๋ามาก <laughs> เก๋ามาก
ดูหน้าคนนี่ครับ เท่าแก่ ปลาเก๋านะครับผม เบอร์โทรก็มีอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ยเห็นเบอร์โทรแล้วเนี่ย ใครจะมาชิมก็โทรถามสถานที่ได้เลยเนี่ยเบอร์โทรนี่ครับ อร่อยมากเลยแซ่บมากแซ่บมาก
เบอร์โทรอยู่ที่ไหนอยู่
เบอร์โทรอยู่ข้างล่างไงนั่น
อยู่ข้างล่าง
เขามีเบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้ว
อยู่ระหว่างปั๊มอะไร
เชิญแวะมาเลยนะครับ
ถ้าหิวก็แวะมาค่ะหิวก็แวะ
เพราะว่า ไม่แพงอร่อยแล้วก็ มีข้าวฟรีด้วยน้ำฟรีข้าวฟรีโอ้โหสุดยอดเลยเนาะ สุดยอดเลย
ถูกมาก
ไมโครอิ่มมากเลยนะตอนวันนี้ขึ้นอืดแล้วนะ
อิ่ม ดูดิ
ขึ้นอืดเลยเป็นปลา กระพงเลย
เดี๋ยวก็หลับฝันไปเลยหลับฝัน
หลับฝันไปครับเดี๋ยวโดนถีบ
หลับฝันไปเลย เออ ฝันไป
หลับฝันหลับฝัน
เออ
แน่นอนจริงๆเลยครับนี่ครับแวะมาครับ